สัญญาณทีวีที่เราดูทุกวัน มันเดินทางไปหาคนทั้งประเทศพร้อมกันได้ยังไง ฉันจะบอกค่ะ จุดเริ่มต้นคือที่สถานีส่ง หรือสตูดิโอที่แปลงภาพและเสียงให้กลายเป็นคลื่นวิทยุ คลื่นนี้จะถูกส่งต่อด้วยกำลังมหาศาลไปยังเสาอากาศส่งสัญญาณที่สูงลิ่ว เพื่อให้ไปได้ไกลที่สุด ลองคิดดูสิคะ สัญญาณเดียวต้องครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่และซับซ้อนขนาดไหน ถ้าเป็นช่องดาวเทียมยิ่งว้าวไปใหญ่ มันคือการอัพลิงก์สัญญาณขึ้นสู่อวกาศเลยนะ แล้วดาวเทียมก็จะทำหน้าที่สะท้อนดาวลิงก์สัญญาณกลับมายังจานรับที่บ้านเรา ส่วนทีวีระบบภาคพื้นดิน แค่คุณมีเสาอากาศหรือหนวดกุ้ง ก็รับคลื่นที่ลอยอยู่รอบตัวเราได้แล้ว คลื่นที่มองไม่เห็นจะถูกกล่องรับสัญญาณแปลงเป็นภาพคมชัดระดับ HD ให้เราดู มันน่าทึ่งนะ ที่เราทุกคนทั่วประเทศเห็นภาพเดียวกันในเสี้ยววินาทีเดียว นี่แหละค่ะ กลไกเบื้องหลังที่ซับซ้อนทำให้ทีวีเข้าถึงทุกครัวเรือนได้อย่างง่ายดาย คราวหน้าถ้าดูทีวี ลองคิดถึงพลังงานทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังดูนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้